ทุกคนครับนี่คือ OPPO A เก้าหก ครับทุกคนสมาร์ทโฟนดีไซน์ฝาหลังออกมาได้แบบสวยมากครับทุกคนแล้วก็สเปคเนี่ยเน้นการใช้งานทั่วไปสามารถเล่นเกมได้กล้องสวยจะมีอะไรอย่างอื่นที่น่าสนใจบ้างในวันนี้พี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับมากันอีกแล้วครับทุกคนสำหรับการรีวิวมือถือรุ่นล่าสุดครับจากทางค่าย OPPO นั่นเองกับนี่เลยครับ OPPO A เก้าหก นั่นเองครับทุกคนซึ่งเป็นมือถือที่ผมบอกเลยนะครับว่าฝาหลังเขาทำสีออกมาได้สวยมากครับผมชอบนะครับผมการดีไซน์ตัวเครื่องแบบนี้สีสันแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็สเปคเนี่ยเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับแบตเตอรี่อึดๆกล้องหลังสวยสามารถเล่นเกมพอได้โอ้โห spoil มาขนาดนี้แล้วใช่ไหมทุกคนผมว่าเรามาดูกันในเรื่องของสเปคและสิ่งที่เขาให้มาภายในกล่องกันก่อนเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยมาดูก่อนว่าภายในกล่องเขามีอะไรให้กับเราบ้างครับอย่างแรกจะเป็นคู่มือการใช้งานเข็มจิ้มซิมครับทุกคนแล้วก็จะมาเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วสามสิบสามวัตต์ครับแล้วก็จะมาเป็นสายชาร์จที่เป็น Type C ครับทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่นะฮะแล้วก็จะให้มาเป็นในส่วนของเคสใสนะครับผมซึ่งขอบเนี่ยจะมีความนิ่มนะฮะซึ่งไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะกินขอบเครื่องของเราแน่นอนนะฮะ มาดูกันที่การดีไซน์ของตัวเครื่องกันต่อครับทุกคนสำหรับการดีไซน์ของตัวเครื่องเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ตัวเครื่องออกมาได้โค้งนะครับผมขอบต่างๆเนี่ยโค้งมน ทำให้การจับถือเนี่ยค่อนข้างสะดวกครับฝาหลังเนี่ยตอนแรกเนี่ยเรียบมาครับแล้วก็พอมาจะถึงขอบของเครื่องนะครับผมจะมีการ slope ลงมาครับซึ่งมันรับกับตัวเครื่องที่มันเป็นโค้งมนได้ดีนะฮะทุกคนหันมาดูที่โมดูลกล้องกันต่อครับสำหรับโมดูลกล้องเนี่ยตรงนี้นะครับผมจะมีความนูนขึ้นมานะครับผมไม่ได้สูงมากครับแล้วก็ในส่วนของเลนส์กล้องนะครับที่ให้มาแค่สองตัวนะครับผมทำให้มันมันดูไม่มากไม่เยอะจนเกินไปและมันดูพรีเมียมอ่ะทุกคนเออมันดูหรูดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของสีนะครับบอกเลยครับว่ารุ่นนี้นะครับผมทำสีออกมาได้จับมากครับทุกคนสีมันสวยทุกคนแล้วมันดูพรีเมียมอ่ะมันดูแบบหรูอ่ะวิบวับวิบวับแบบแบบไม่ได้วิบวับแบบแบบวิบวับวิบวับนึกภาพวะ <laughs> นั่นแหละมันวิบวับวิบวับแบบดูหรูดูพรีเมียมครับทุกคนซึ่งสีที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสีเขาเรียกว่า Pearl Pink นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันจะเป็นสีชมพูก็ไม่ใช่นะฮะสีน้ำเงินก็ไม่เชิงสีเขียวก็ไม่ใช่นะสีเหลืองก็ไม่แน่ <laughs> อันนี้นะครับผมมันขึ้นอยู่กับแสงที่ตกกระทบมายังฝาหลังของเรานั่นเองนะครับจะทำให้สีเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวฝาหลังนะครับตัวของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตามแสงต่างๆที่มาตกกระทบใส่มันด้วยนะฮะทุกคน สีเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับและอีกสีหนึ่งครับทุกคนจะเป็นสีดำนั่นเองนะครับหรือว่า Starry Black นะฮะถ้าใครนึกไม่ออกนะครับก็จะประมาณเหมือนกับพวกมือถือ OPPO นะครับผมสี Starry Black ทั่วไปเลยนะฮะสีนี้จะเป็นสีพิเศษหน่อยนะครับทุกคนซึ่งมันมันสวยจริงๆอ่ะเออยอมรับเลยนะฮะมาดูครับผมที่ขอบตัวเครื่องกันต่อครับสำหรับขอบตัวเครื่องครับทุกคนฝั่งนี้เนี่ยก็จะ slope ลงไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปุ่ม power นะครับที่เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมืออยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็จะโล่งนะครับผมขึ้นมาด้านบนครับโล่งๆเลยตรงนี้นะครับผมจะให้มาเป็นในส่วนของไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนาะก็ใช้มาเป็นลำโพงหนึ่งตัวนะฮะ เลื่อนลงมาฝั่งนี้ครับทุกคนตรงนี้นะครับก็จะให้มาเป็นในส่วนของช่องใส่ถาดซิมนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็น Triple Slot นั่นเองนะครับสามารถอยากใส่ได้สองซิมนะฮะและก็เพิ่มในส่วนของ เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคน เป็นในส่วนของปุ่ม volume นะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงครับแล้วก็โล่งๆมานะครับผมดูด้านล่างกันต่อครับตรงนี้นะฮะจะมาให้มาเป็นในส่วนของพอร์ต สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะให้ไมโครโฟนมาหนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมเป็นพอร์ต Type C ครับทุกคนเห็นชัดไหมเอ่ยอ่ะ นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมาเป็นในส่วนของลำโพงอีกหนึ่งตัวนะฮะตัวนี้นะครับเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนั่นเองนะครับทุกคน หันมาดูด้านหน้ากันต่อครับทุกคนตัวนี้นะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี คุณภาพสูงนะครับซึ่งสีสันของจอเนี่ยค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับแล้วก็จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า นิ้วนั่นเองครับความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate ครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับทุกคนมาดูกันในส่วนของสเปคภายในตัวเครื่องกันต่อครับสำหรับสเปคภายในตัวเครื่องเนี่ยตัวนี้ครับจะใช้ ซี พี ยู เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ นั่นเองครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ แรมที่ให้มาครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ แรมมาที่ แปด ครับและสามารถจะขยาย แรมนะครับผมได้อีก ห้า นั่นเองนะฮะจาก แรม แปด ก็จะกลายเป็น แรม สิบสาม โอ้โหเร็วปึ๊ดปั๊ดปึ๊ดปั๊ดกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ ROM นะครับผม Storage เนี่ยจะให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ มีคือพูดง่ายๆว่าความจุที่ให้มานะครับก็ค่อนข้างเยอะเนาะเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับผมเซฟรูปได้เยอะเลยทีเดียวแล้วก็สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้อีกด้วยนะฮะในส่วนของระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครับที่ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองครับทุกคนนี้เนาะ ในส่วนของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้นะครับผมให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็น SuperVOOC ด้วยนะครับทำให้การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวครับมาดูครับผมในส่วนของการเล่นโซเชียลนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับผม Facebook ครับลองมาถ่ายหน้าฟีดกันดูนะฮะ นี่ครับทุกคน ก็จะมีความลื่นนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะฮะนี่ครับสีสันของจอครับสวยใช้ได้เลยครับทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะครับในการเล่น Facebook เนี่ยลื่นๆเลยฮะ ตรงนี้มองผ่านครับผมมาดูกันในส่วนของการเล่น TikTok ครับ เสียงนะครับทุกคน เสียงเนี่ยค่อนข้างมีความนุ่มนะครับผมเสียงเบสเนี่ยได้ยินใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ไม่ได้แบบบุบบับบุบบับอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียครับรุ่นนี้เนี่ยมองผ่านนะครับผมทำได้อยู่แล้วนะฮะมาดูกันในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างครับสำหรับการเล่นเกมนะฮะนี่ผมขอบอกก่อนเลยฮะสำหรับการเล่นเกม อาร์ วี พับ จี Free Fire เกมตลาดทั่วไปเนี่ยสามารถเล่นได้นะฮะ Call of Duty เนี่ยก็สามารถจะเล่นพอไหวเล่นได้อยู่นะครับทุกคนเนาะก็สบายอยู่แล้วเกมตลาดทั่วไปแต่เกมชินเนี่ยจะมีความหน่วงๆหน่อยๆนะครับไม่หน่วงหน่อยแหละหน่วงใช้ได้เลย <laughs> นะทุกคนแล้วก็ในส่วนของ อาร์ วี นะครับรุ่นนี้เนี่ยไม่สามารถปรับสุดได้นะครับปรับได้เพียงแค่สูงมากนะครับในส่วนของภาพ เอช ดี นะครับสามารถปรับได้สูงมากครับในส่วนของการแสดงผลครับปรับได้เพียงแค่สูงเนาะไม่สามารถปรับสูงมากได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Particle นะครับผมสามารถปรับสูงมากได้แล้วก็เปิดโหมด frame rate สูงได้ด้วยนะครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับทุกคนในส่วนของของโหมด frame rate สูงนี่ก็สามารถเปิดได้นะฮะ เอฟเฟกต์หมอกเปิดให้หมดเลยนะฮะจากที่ผมลองเปิดดูนะครับปรับสักประมาณกลางๆนะครับผมแล้วก็ลองเล่นเนี่ยมันจะมีความลื่นแล้วก็ความ smooth ค่อนข้างดีนะฮะใช้งานไปเนี่ยอาการเครื่องร้อนเนี่ย จากที่ผมลองเล่นในห้องนะครับผมลอง test ในห้องเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าเครื่องร้อนนะแต่มันแค่อุ่นๆมือฮะแต่พอออกไปเล่นด้านนอกนะครับผมมันก็จะมีอาการร้อนหน่อยๆนะฮะอ่าประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการเล่นเกมอะไรต่างๆภาพสวยไหมเดี๋ยวผมเข้าให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ เอาเป็นตัวไหนดี เราเรียกไหม เออเทลก็ได้มา ตอนที่เราเล่นนะครับทุกคนตอนที่เราลอง test เล่นเฉยๆนะครับผมก็กราฟิกค่อนข้างสวยครับภาพค่อนข้างใช้ได้เลยแต่มันจะแบบถ้าสมมติเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมถ้าสมมติว่าเราดูกลางแดดอะไรต่างๆเนี่ยมันสู้แสงไม่ค่อยมันมันมันสู้แสง มันไม่เท่ากับจอ AMOLED อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเล่นในห้องเนี่ยตัวนี้สบายครับ ปั๊บเอาไปก่อนนะครับผมลองดูนะ ปั๊บเดินเลยครับทุกคน นี่เนาะ ทุกคนลองดูนะ ทุกคนลองดูนะ อ่าทุกคนนะลองดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะปุ๊บปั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 ๊บ นี่ครับทุกคน frame rate ค่อนข้างนิ่งครับจากที่ผมลองเล่นเนาะแต่พอมีอาการเครื่องร้อนขึ้นมานะครับเครื่องเนี่ยจะมีอาการกระตุกหน่อยๆนะฮะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับการเข้าพุ่มเข้าอะไรนะครับผมก็จะมีความ smooth ใช้ได้นะฮะ เก้าสิบเฮิร์ตซ์ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ นี่แล้วก่อน สีสันในต่างๆค่อนข้างสวยเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นเกมเนาะภาพนะครับผมกราฟิกที่ได้เนี่ยก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็สามารถเล่นเกมได้เครื่องไม่ค่อยร้อนเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเล่นเกมหนักๆเนี่ยแนะนำว่าปรับมาสักต่ำๆหรือไม่ก็กลางๆนะฮะผมจะทำให้การเล่นเนี่ยดู smooth และก็ลื่นขึ้นนั่นเองครับ มาดูกันในส่วนของกล้องกันบ้างครับทุกคนสำหรับกล้องนะครับทุกคนนี่เนาะกล้องหน้าที่อยู่นี้นะครับผมใช้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับทุกคนแล้วก็กล้องหลังนะครับที่ให้มาสองตัวเนี่ยจะเป็นเลนส์หลักนะฮะที่เขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับแล้วก็จะให้เลนส์ bokeh มาอีก สอง ล้านนั่นเองฮะซึ่งทำให้การถ่ายรูปภาพ portrait นะครับผมการทำละลายฉากหลังเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างสวยครับจะสวยขนาดไหนผมว่าเดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็ออกมาอยู่ด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือ skin tone ที่ได้โดยกล้องหน้านะฮะก็โอ้โหมีความอมชมพูนะครับผมเก็บรายละเอียดของใบหน้าของเราเนี่ยได้ออกมาค่อนข้างสวยนะครับผมถ่ายคนเนี่ยสวยแน่นอนเนาะสำหรับรุ่นนี้มาดู skin tone โดยกล้องหลังกันต่อครับทุกคน ทุกคนครับนี่คือ skin tone โดยกล้องหลังนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ งั้นเรามาดูกันครับทุกคนว่าเขามีโหมดอะไรไหมกับเราเล่นบ้างสำหรับโหมดแรกครับก็จะเป็นในส่วนของโหมดกลางคืนนั่นเองครับซึ่งสำหรับโหมดกลางคืนเราจะสามารถเปิดแฟลชได้เนาะโดยกล้องหน้าแล้วก็จับเวลงเวลาได้นะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะงั้นมาดูในส่วนของกล้องหลังครับจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของการเพิ่มฟิลเตอร์ให้กับเรานั่นเองครับซึ่งฟิลเตอร์ที่เขามีให้โดยกล้องหลังนะครับทุกคนก็จะมีให้ทั้งหมดเนี่ยสี่ฟิลเตอร์นั่นเองครับทุกคนมาดูกันในส่วนของโหมดการถ่ายวิดีโอกันต่อครับทุกคนสำหรับการถ่ายวิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยสามารถจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถจะเพิ่มในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าได้ครับแต่ในส่วนของความละเอียดเนี่ยจะ drop ลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเองแล้วก็ด้านบนตรงนี้สามารถเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของฟิลเตอร์ได้ด้วยฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับผมโดยกล้องหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะโอ้เป็นสิบเลยครับทุกคนโอเคครับงั้นเรามาดูวิดีโอโดยกล้องหลังกันต่อครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังก็จะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เช่นเดียวกันก็จะสามารถเพิ่มเติมในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าในการทำ beauty นะฮะแล้วก็ด้านบนเนี่ยสามารถจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูกันครับ ช่วงครับนี่คือการทดสอบวิดีโอที่ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับพร้อมกับการทำ retouch ใบหน้านะฮะ โอ้โหหน้านี่เนียนกริบเลยครับทุกคนขาวอมชมพูเนาะลองขยับดูครับว่าหลุดไหมนะฮะ เฮ้ยไม่หลุดนะ โอ้โหหน้านี่เนียนกริบอย่างกับพระเอกเกาเหลาเลยฮะ <laughs> ทุกคนครับนี่คือการทดสอบวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับความนิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ่ายคนออกมาได้ค่อนข้างสวยเนาะ skin tone ก็ค่อนข้างนิ่งครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คนครับนี่คือการทดสอบวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับความนิ่งที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน skin tone ที่ได้ก็ออกค่อนข้างสวยนะครับนี่ขนาดวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมเหมือนฝนจะตกเนาะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถจะซูมได้ถึง เฮ้ยนี่ขนาดซูมนะวิดีโอก็ค่อนข้างนิ่งเนาะไม่ได้สั่นอะไรมากมายนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ซูมระดับห้านะครับผมก็จะมีความสั่นหน่อยๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับทุกคนงั้นเรามาดูกันในส่วนของการถ่ายภาพทั่วไปกันต่อเลยครับสำหรับการถ่ายภาพทั่วไปตรงนี้ครับทุกคนก็จะสามารถเพิ่มเติมนะเพิ่มในส่วนของ เอช ดี อาร์ ได้นะแล้วก็สามารถใช้ฟิลเตอร์ได้ด้วยเนาะซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้โดยกล้องหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับก็มีให้เป็นสิบเลยเช่นเดียวกันนะฮะโอ้โหเยอะใช้ได้ครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคฟิลเตอร์เนี่ยมีมาให้ครบจบในทีเดียวถ่ายปุ๊บลงปั๊บถ่ายปั๊บลงปุ๊บถ่ายปุ๊บปุ๊บลงปั๊บถ่ายปั๊บปั๊บลงปุ๊บปุ๊บเฮ้ <laughs> โอเคครับตรงนี้เราสามารถจะเพิ่มเติมในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าทัชผิวนะครับเพิ่มจมูกเพิ่มคางศัลยกรรมไม่ต้องครับผมมีกล้องเครื่องนี้ก็สามารถทำได้ <laughs> โอ้อันตรายซะเหลือเกินนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็จะเพิ่ม เอ ไอ มาให้ในส่วนของกล้องหลังเนาะซึ่งกล้องหน้าไม่มีมาให้นะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถจะทำในส่วนของฟิลเตอร์ในฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็ค่อนข้างเยอะนะเหมือนกันเลยครับผมกับกล้องหน้าเนาะเป็นสิบเลยเช่นเดียวกันครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะ ตั้งนะครับเราสามารถจะเปิดในส่วนของโหมดความละเอียดสูงสุดห้าสิบล้านพิกเซลได้ด้วยนะครับนี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับรูปแรกนะครับทุกคนที่เราไม่เปิด เอช ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะออกมีความสว่างนะครับผมในส่วนของฉากหลังนะครับผมนี่และก็อีกรูปนึงครับเราการเปิด เอช ดี อาร์ ไว้ครับทำให้เราเห็นฉากหลังออกมาได้ครบนะครับผมการเก็บทรงเก็บแสงก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับทุกคนรูปนี้เลยนะฮะผมถ่ายโดยกล้องหลังนะครับแล้วก็เปิด เอ ไอ นะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับรูปที่ผมเปิด เอ ไอ เนี่ยจะมีการเก็บรายละเอียดของความอิ่มสีนะครับผมต่างๆทำให้รูปภาพมีความสดประมาณนี้เลยครับทุกคน สำหรับการถ่ายรูปภาพทั่วไปก็จะได้ประมาณนี้ครับทุกคนงั้นเรามาดูกันในส่วนของโหมดการถ่ายรูปภาพบุคคลกันต่อนะครับหรือว่าการถ่าย portrait นั่นเองซึ่งรุ่นนี้ถ่าย portrait ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองทดสอบตรงนี้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะมาดูกันครับทุกคนว่าเขาสามารถจะตัดขอบได้ดีขนาดไหนนะครับผมนี่ด้านบนตรงนี้นะครับเส้นผมของผมนะครับขนาดฉากหลังเป็นสีดำเหมือนกันนะครับเขายังสามารถเก็บรายละเอียดของขอบเส้นผมของผมแต่ละเส้นได้ออกมาได้ค่อนข้างสวย เอ ไอ ทำงานค่อนข้างฉลาดนะครับแล้วก็ถามว่ากล้องชัดไหมเพื่อนๆลองดูนะครับผมเห็นถึงเหงื่อที่อยู่บนหัวผมตอนนี้เลยครับโอ้โหสวยครับทุกคนแล้วดู skin tone ดิครับที่เก็บใบหน้าของผมนะครับผม เฮ้ยสวยจริงครับกล้อง <laughs> การถ่ายเซลฟี่ถ่ายกล้องหน้าถ่ายภาพบุคคลออกมาได้ค่อนข้างสวยครับถ่ายปุ๊บลงปั๊บได้เลยนะครับก็สำหรับกล้องหน้าตรงนี้นะครับเพิ่มเติมเนาะเรายังสามารถที่จะใช้ในส่วนของฟิลเตอร์ได้นะครับซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับผมก็จะน้อยกว่าในโหมดการถ่ายรูปปกตินิดหนึ่งนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้คือภาพที่ผมยกตัวอย่างโดยกล้องหน้านะฮะนี่ก็จะสวยประมาณนี้เลยครับเก็บขอบต่างๆออกมาได้ค่อนข้างสวยครับและเวลาเราใช้โหมด Portrait ก็จะทำให้รูปภาพของเรามีมิติดูละลายฉากหลังดูสวยเหมือนกับถ่ายกับกล้องใหญ่ๆแล้วก็นี่คือรูปภาพที่ผมถ่ายโดยกล้องหลังนะครับผมเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างโหมดรูปภาพปกติกับรูปภาพ Portrait นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าการทำละลายฉากหลังออกมาเนี่ยค่อนข้างสวยครับทุกคนโอเคครับงั้นเรามาดูกันในส่วนของโหมดเพิ่มเติมกันต่อนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของโหมด slow motion นะครับผมโหมด time lapse โหมด pro หรือว่าโหมดผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีโหมด เอช ดี อาร์ พิเศษนะครับผมแล้วก็โหมดพาโนรามานะครับสามารถสแกนข้อความได้ด้วยแล้วก็สามารถจะเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ได้อีกด้วยครับ
จากที่เราไปถ่ายรูปกันมาเมื่อกี้ครับทุกคน โอ้โห ก็ถือว่ากล้องนะครับผมค่อนข้างจะฉลาดเลยนะครับในส่วนของ เอ ไอ เนาะ ถึงแม้จะไม่มีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ macro มาให้นะครับ แต่สำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับผมเราก็ใช้งานประมาณนี้แหละนะฮะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะครับผมในเรื่องของเลนส์ Ultra Wide เลนส์ macro เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถจัดกันได้เลยนะฮะทุกคน และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาครับ หรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at เจ ไน Phone Facebook เจ ไน Phone ครับ เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ วันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J ไน J ไน เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย